จากที่แจ้งมาว่าตัว Regulator Mini CO2 ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ โดยปกติแล้วเราจะจ้ำตัว Mini CO2 เข้าไปในตัว Regulator ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะจ้ำลงไปในฝั่ง in นะครับ ของตัว keg นะครับ เพราะว่าปริมาณก๊าซของตัว Mini CO2 มันค่อนข้างน้อยนะครับ 16 กรัม มันเอาไว้สำหรับดัน ไม่ได้เอาไว้สำหรับ carbonation นะครับ พอเราเนี่ยนะครับ เราปรับ pressure นะครับอยู่ที่ 30 นะครับ พอกดลงไปปุ๊บเนี่ยก๊าซจะถูกจ่ายออกไปทั้งหมดเลย นะครับ เนี่ยครับ จะจ่ายก๊าซลงไปในถัง นะครับ ปริมาณก๊าซมีไม่เยอะนะครับ พอสักครู่เดียวเนี่ยปริมาณก๊าซที่อยู่ในหลอดก็จะหมดไปนะครับ เราปรับ pressure สูงขึ้นมาก็จะไม่ขึ้นแล้ว นะครับผมตัวMini CO2 ก็จะเริ่มเย็นนะครับ บางทีก็จะขึ้นเป็นน้ำแข็งเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทดสอบใหม่นะครับ เราปรับ pressure ออกนะครับ คลายนะครับ อยู่ฝั่ง off นะครับ pressure ยังขึ้นสูงอยู่ ให้เราถอด Mini CO2 ออก เห็นไหมครับ ตัวนี้มันเย็นมากเลย นะครับ เวลาใช้งานนะครับ เราปรับ pressure ให้มันเป็นศูนย์ก่อนนะครับ คลาย นะครับ คลายตัวเกลียวออกให้หมดนะครับ ให้แก๊สที่อยู่ด้านในออกให้หมดนะครับ ไม่มีค้าง นะครับ จะอยู่ในลักษณะเป็นศูนย์นะครับ จากนั้นครับฝั่ง off ครับ คลายเกลียวนะครับ ให้อยู่ฝั่ง off เวลาจะใช้งานครับ จะมีรูสังเกตอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เอานิ้วอุดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็หมุนปิดไปนะครับ แต่เรายังไม่จ้ำนะครับ เข้าตัว keg นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แก๊สจะไม่ถูกปล่อยออกไปด้านนอกนะครับ หลังจากนั้นเราปรับ pressure ครับ หมุนปรับ สมมุติ 30 psi นะครับ แล้วจะดันออกนะครับ ก็จ้ำปกติเลย แก๊สก็จะถูกจ่ายลงมาที่ถัง นะครับ เหมือนเดิม นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ ยังไม่จ้ำนะครับ ยังไม่จ้ำก่อนนะครับ ถ้าจ้ำแก๊สจะถูกจ่ายลงไปในถังเลยนะครับ